ไม่น่าเป็นงั้นอ่ะ
โอ้ดองถ้าผมตั้งใจเนี่ยภายในเดือนหนึ่งผมจะได้สองดาวไหม
ไม่อยากจะพูดให้มันเสียกำลังใจ มันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากนะ
ยากเลยเหรอจากดาวหนึ่งไปสองดาวมันยากขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่าไอ้นี่มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมจะยกของผู้หญิงอะ
ท่านี้มันต้องโฟกัส เคยได้ยินเดอะร็อกพูดไหมโฟกัส
ข้างนู้นด้วย
อึชอึชอึช สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องเมาส์ ณัชชา
คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราได้เครื่องฟิตเนสมาแบบว่าเต็มรูปแบบมากๆก็คือเหมือนกับเรายกฟิตเนสที่แบบใหญ่ๆมาไว้ที่บ้านเลยว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมกับปอยเนี่ยเรียกได้ว่าปล่อยตัวมาประมาณแบบเกือบๆหนึ่งปีเต็มๆ
ใช่ อย่างนี้ดีกว่าทุกคนอย่าหาว่าโม้อย่างนั้นอย่างนี้เลยตอนนั้นที่เล่นฟิตเนสกับพี่เมาทุกวันนะนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปโชว์ให้ดูนะ
อืม ปิ้ง
นี่เป็นไงทุกคน
ตอนนั้นหุ่นดีมากนะตอนนั้นคือเขาบ้าฟิตเนสมาก
เป็นยังไง หน้าท้องเป็นยังไง
แล้วตอนเนี้ยโอ้โห เออใกล้คลอดแล้วตอนนี้ ใกล้แล้ว
คืออย่างว่านะคนเราฟิตเนสพอเราหยุดช่วงโควิดไปใช่ไหมก็แต่เราหยุดก่อนโควิดเองนะ
คือฟิตเนสมันเป็นอย่างนี้นะถ้าเราได้เล่นเนี่ยเราก็จะเล่นได้เรื่อยๆแต่ว่าพอเราหยุดไปสัก สองสาม วันเนี่ยยิ่งหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเริ่มขี้เกียจแล้วการที่จะกลับมาฟิตเนสเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากวันนี้เราก็เลยเอาเครื่องฟิตเนสมาไว้ที่บ้านเลยแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูการพัฒนาการตั้งแต่วันนี้จนถึงสามเดือนว่าเราจะเพิ่มกล้ามของเราได้ขนาดไหน
ใช่
วันนี้เนี่ยมีพี่ทีมงานทำการ test ให้เราด้วยว่าร่างกายของเราสองคนเนี่ยมันมีระบบเผาผลาญปริมาณไหนเดี๋ยวมาดูกัน
เออเผาผลาญได้มากน้อยเพียงใดแล้วก็แบบว่าเหมือนไขมันเราเยอะขนาดไหนโอเคเดี๋ยวไปเทสกัน
ใช่ อืม อ่าเดี๋ยวไป test กันไปครับเดี๋ยววันนี้จะมา test ก่อนว่าร่างกายของผมที่ทิ้งมาหนึ่งปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่าดูดิ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ
แย่เลยนะภายในสามเดือนถ้าผมจะทำให้มันดีขึ้นมาเนี่ยมันควรจะ body fat ประมาณเท่าไหร่ครับ
มีซิกแพคอะโอเค มันต้องตัวเลขประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เอาออกแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์อะสักซิกแพคขึ้นแน่นอน
อ๋อ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเครื่องลงนะจะมีเครื่องสมิธเครื่องเล่นอกนะครับแล้วก็มีดัมเบลแต่เป็นดัมเบลที่แบบว่าดีที่สุดในโลกเอาว่างั้นเถอะแล้วก็มีลู่วิ่งด้วยเนี่ยผมมีเครื่องแล้วภายในสามเดือนเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากไอ้พุงพุ้ยๆเนี่ยมาเป็นซิกแพคให้ทุกคนดูอันนี้คือก็จะรู้ว่าระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมันประมาณไหน
รู้หมดเลยนะบังอะไรไว้เห็นหมดเลยนะ จะได้ออกมาเป็น paper ชุดหนึ่งแล้วคนอ่านผลก็จะรู้เลยว่าร่างกายเราดีไม่ดี ควรไป test ทุก ๆ เดือนก็ดี เดือนละครั้งก็ได้ ก็จะเห็นการพัฒนาการ
อืม โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เสียงแปลกๆไหม คือเหมือนดาร์ธเวเดอร์เดี๋ยวเราจะเริ่มการ test nutrition test แล้วแต่ว่าระหว่างนั้นผมจะไม่สามารถพูดได้สามสิบนาทีนะแต่จะทำอะไรก็ได้นั่งเล่นมือถือเล่นเกมได้หมดพี
ใช่ครับ แค่งดทุก
ห้ารออยู่แล้ว แป๊บเดียวสามสิบนาทีอะ
โอเคห้าสี่สาม
เอาไปก็ โอ้ย อากาศบริสุทธิ์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีการเผาผลาญที่ไม่เหมือนกันเราอาจจะแบบเผาผลาญได้ดีกว่าคนทั่วๆไปก็ได้ใช่ไหม
ไม่ดีมึงอย่าพูดทุกคนอย่าเพิ่งพูด
ดูจากสีหน้าแล้วกูไม่อยากรู้แล้วกูเข้าบ้านดีกว่า
แม่งขั้นวิกฤตนะ
ไม่ค่อยดีหรอ
โอ้โหย ดาวน้อยมากคืออะไร โอ้
เอ๊ะอันนี้อันนี้คือเอาเอาผลจริงเรียวๆได้เลยใช่ไหม
ผลจริงได้เร็วๆเลยเอา
พี่เคนครับพี่เคนลุยผล
มา
อัตราการเผาผลาญเนี่ยพันสามร้อยกว่าแคลอ่ะดีมากเลยนะแต่ว่าประเด็นคืออย่างนี้ร่างกายเนี่ยมันไม่ยอมเอาไขมันมาใช้เห็นป่ะครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เอาไขมันมาใช้เลย
นี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่หลายคนไม่รู้ที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องการลดหุ่นนะเราออกกำลังกายหนักปุ๊บผมก็กินปกติทั่วไปทำไมมันไม่ลดวะ
อืม อืม
นะเพราะว่าเราไม่ได้สอนให้ร่างกายมันเอาไขมันมาใช้อย่างถูกวิธีสิ่งที่ถูกต้องที่ควรจะทำตอนนี้นะเราต้องเริ่ม train ด้วยวิธีการ cardio ระยะยาวเริ่มจากการเดินเร็วจ็อกกิ้งเบาๆแต่ขอให้ต่อเนื่องสรุปสั้นๆสองอย่างนะออกกำลังกายให้ heart rate มันสูงต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงทุกวันสองกินอาหารที่น้ำตาลต่ำทำได้ป่ะ
อืม ทำได้ครับพี่เคนครับ
เดือนละขอบคุณครับ
ครับอันนี้คือดัมเบลที่ดีที่สุดในโลก
ดีที่สุดในโลก World Best Dumbbell ในมุมของ dumbbell ที่เรียกว่า
สุดยอด
adjustable dumbbell นะคือ dumbbell ปรับระดับที่ดีที่สุดในโลกนะครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะมันมีทั้งหมดสามรุ่น อันนี้รุ่นผู้หญิงเพิ่งเข้าใหม่ แต่เราพูดกันด้วยรุ่นนี้เพราะเราหล่อๆนะ
ฮะ อ่า
รุ่นนี้ข้อดีข้อแรกยูรีเทนหมาย
ดูหล่อๆนะแต่ว่าพอใช้จริงนะกูเอาออกหมด
โคตรหนัก เราเราเล่น handle
เล่นแค่อันเดียว
ยูยูรีเทนความหมายของยูรีเทนก็คือว่ามันกันกระแทกหมายความว่าคุณเมาส์ใช้อย่างนี้ไปสักปีหนึ่งสองปีสภาพก็จะประมาณนี้
อ่า
ทนทานแล้วก็กันกระแทก ข้อที่ สอง คือตัวเนี้ยจริง ๆ แล้วมันเป็นเวอร์ชั่นที่เราอัปเกรดแล้วหนึ่ง stage นะ ขายกันตอนต้นน่ะมันขายกันที่ดัมเบลที่ใหญ่แค่นี้ครับ ห้าสิบ ปอนด์เมาส์บอกว่าอยากใหญ่ ๆ
อ่า
เราเลยอัปเกรดเขาให้หนึ่งเวล อันนี้ก็คือ เจ็ดสิบ ปอนด์
ดัมเบลตามที่เราไปเล่นทั่วๆไปอ่ะเริ่มต้นที่ห้าโลสิบโลสิบห้าโลมันจะมีหลายอันไงแล้วมันกินพื้นที่แต่อันเนี้ยจบเลยอันเดียวเห็นป่ะจบเลย
เปลือง อ่าจบเลย
เร็วไอ้หนู
กลัว ขึ้นได้เลยปะคะ
ขึ้นเลยค่ะ
โหน้อง ห้าจุดสองน้อง
ไปใส่เซ็นเซอร์ที่หลัง
เลขที่ออก เครื่องพังหรือเปล่าคะพี่เต้ย
เดี๋ยวดูให้ครับ
body fat สามเอ็ดเหรอ
ก็คือเดี๋ยวดูให้นะครับ
เมาเกินไปนะ
โอ้
ไปเซ็นเซอร์ด้วยนะอย่ากวนนะ
น้อง โชว์พุงเลยลูก สามเอ็ดจุดเก้าแต่นี่คือ สามเอ็ดจุดเก้า นี่ถือว่าควรลดใช่ไหม
ควรลดครับ
นี่นี่นี่เปอร์เซ็นต์ไขมันร่างกายเนี่ยมากเกินเห็นไหม
เมาส์เอาของเมาส์มาเทียบอะเดี๋ยวเมาส์รอดูเดี๋ยวเมาส์รอเจอเดี๋ยวรอเจอ
มากเกินเห็นไหม
นะ
เราจะพูดไม่ได้แล้ว
พี่หมอจะด่าอะไรก็คือตอบตอบโต้ไม่ได้เป็นเป็นโอกาสของของเราแล้ว
เอาละเสร็จกูละ ไหวไหมลูก อึดอัดไหมลูก
ไม่น่าเป็นงั้นอ่ะ
โอ้ ดอง
ทำไมไม่สบายผลดีอ่ะ
ส่งให้ส่งให้พี่ก่อน
ได้ได้ได้
ดีเหรอจริงเหรอ
หน้าแรกที่บอกไปเลยหน้าแรกมันดูง่ายๆก่อนว่าได้กี่ดาวซึ่งถ้าตอนเช้าเราทายแต่ละคนที่บ้านนี้จะมีหนึ่งดาวเป็นไง
หนึ่งดาว
คนนี้สองดาวเอาปรบมือครับรอแล้วผม
โอ้ ผมกับคุณเมเปิลนี่คือหนึ่งดาวแต่นี่สองดาวนะ
แล้วก็มาดูเรื่องของ energy source คือคุณสปอยเนี่ยนึกดูนะร่างกายเราเนี่ยเราจะขยับนู่นนี่นั่นร่างกายเราใช้พลังงานใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าพลังงานที่ควรจะเป็นทีเด็ดในการใช้บ่อยๆก็คือ fat ไขมันก็แปลว่าใครดึงไขมันเก่งก็มีแนวโน้มจะไม่อ้วนง่ายไงอ่าใช่ไหมการดึงไขมันที่ดีเนี่ยเขาบอกควรประมาณแตะแตะห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเกินนี่สี่สิบเจ็ดไม่ขี้เหร่นะอ่า
อ่า รักเชื่อป่ะเขาศูนย์เลยนะ
เออ
ใช่หรอ
เขาศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะสีเขียวเขาไม่มีนะลูก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง carb เป็นคนกินแป้งเก่งไหม
ขนม
ขนมพวกอะไรก็มีมีอ่ะ
เออขนมเป็นแป้งอันนี้เรารู้ใช่ไหม
<laughs> แต่คือข้าวอ่ะไม่ค่อยกินจะกินขนมซะมากกว่าปั้นสิบอย่างเงี้ย
ไม่กินเลย จริง
carb เนี่ยเขาบอกควรจะประมาณยี่สิบอันนี้ก็เกินมาหน่อยนึงผลออกมาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเป็นภาษาไทยก็คือนะใช้ได้อะเดี๋ยวว่าใช้ได้คือวันหนึ่งก็ถือว่าเป็นการมี
อืม อืมอืม
activity ค่อนข้างน้อยไงก็แปลว่าเพิ่ม
อืม
activity ประจำวันขึ้นนะครับ
ต้องพาไปช้อปปิ้งมากขึ้น
เดี๋ยว
นั่นแหละครับผมประเด็นมันอยู่ตรงนั้นนะครับอ่ะ
ผมอาจจะได้เผาผลาญมากขึ้นเพราะเหงื่อตกไงเหงื่อไหลเยอะตอนจ่ายตังค์ถ้าผมตั้งใจเนี่ยภายในเดือนหนึ่งผมจะได้สองดาวไหม
มันครับเขาเรียกว่า ไม่อยากจะพูดให้มันเสียกำลังใจมันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากนะ
ยากเลยเหรอ
ตอนต้น
จากดาวหนึ่งไปสองดาวมันยากขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่าไอ้นี่มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เสีย เอาไม่เอาไม่เอาเอางี้ก็ challenge ไง challenge หน่อย
เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันใหม่ลองมาวัดกันอีกทีหนึ่ง
วันแรกนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นฟิตเนสมาเกือบปีแล้วก็เมื่อวานไปเล่นมาไม่ได้เล่นเยอะเลยนะเล่นนิดหน่อยแต่ตื่นมาแบบเจ็บไปทั้งตัวเลย คือแบบ เจ็บอกปวดหลังนะครับแต่ว่าพอมันไม่ได้เล่นนานอ่ะแล้วพอกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งอ่ะมันก็จะทำให้ปวดเนื้อปวดตัวแบบนี้ครับแต่ว่ามันก็ถือว่าทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงขึ้นเนี่ยตอนนี้ผมตื่นเช้ามายังไม่ได้อาบน้ำนะกะว่าจะไปวิ่งแล้วก็ไปฟิตเนสก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยอาบน้ำก่อนที่จะไปฟิตเนสเนี่ยก็กินขนมปังสองแผ่นนะครับเพื่อเป็นพลังงานเราจะได้มีพลังในการเล่นนะครับกินก่อนแล้วก็พักสักสิบห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นฟิตเนสกันนะครับ
เดินอยู่
คนเก่งเรื่องออกกำลังกายแล้วนะ ดูสิทำไมวิ่งแล้วพุงมันสั่นอย่างนั้นนะลูก
พุงตัวเองอะ
แล้วนั่นมันทำอะไรวะน่ะ ฮะ นั่นใส่เกงในหรือเปล่าวะ
ทำไม
หันหน้ามาทางนี้ดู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 ไข่สั่นนะ วันที่สองของการเล่นเวท รู้สึกแบบอ่อนแอมากนี่แค่แบบเท่าไหร่วะแค่สามสิบปอนด์อะยังสั่นอะ ปกติผมจะยก ประมาณห้าสิบห้าปอนด์นะถ้าท่าไหลนะ
โอ้ยผู้ชมนี่คือจริงจังเลยอะตอนเนี้ย
โอ้ยกสิบสองที สี่เซตพี่เมาอ่อนแอไหมพี่เจ
อ่อนอยู่นิดหน่อย
อ่อนอ่อนใช่ไหม
นิดหน่อยเออใช่
แล้วทำไมสิบห้านาทีมันหยุดไปแล้วอ่ะ
ก็เขาเล่นแค่สิบห้านาที มึงวิ่งให้ได้ก่อนเอาวิ่งให้ได้ก่อน ไปเร็ว วิ่งให้ได้ก่อน แล้วทำไมตัวเองไม่วิ่งก่อนอ่ะเขาให้วิ่งก่อน
พี่เมาเล่นก่อนพี่เมาค่อยวิ่ง
อ้ากล้า
อืม
ทำไมจะยกของผู้หญิงอ่ะ
ท่านี้มันต้องโฟกัส เคยได้ยิน The Rock พูดไหมโฟกัส
อ่อนไง ว้า
โฟกัสนะลูกนะ ฮ่ามือบังไหม
ไอ้บางครับ
ไม่บังใช่ไหมเอาละครับตอนนี้วันที่สามหลังจากที่พักไปสองวันก็คือผมพักเสาร์อาทิตย์กลับมาเล่นต่อนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยปวดโคตรโคตรคือแบบแขนนี่คือขยับไม่ได้เลยนะ แล้วคือกูดันนอนนอนตกหมอนอีก
มนเลยล่ะ
แล้วปวดคออีกแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องเล่นนะครับเพราะว่ามันเริ่มที่จะหายปวดแล้วซึ่งตอนที่เราปวดอ่ะคือช่วงที่กล้ามเนื้อมันเริ่มสร้างนี่เห็นไหมเริ่มมาเห็นไหมพี่เจเห็นกล้ามไหม
ใช่เห็นเห็นครับเห็น
เริ่มมาแล้วใช่ไหมนี่วันนี้เป็นวันเล่นหลังนะ อ่าก็จะเล่นสี่เซต
คุณสปอยเล่นเจ็ดสิบเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบแคลอรี่ยังดีแล้ว
เนี่ย สิบ กูจะเล่นไม่ได้หนักมากนะเล่นในประมาณที่ ครั้งที่สิบสองกำลังเมื่อย ดู นี่พลิกแพลงเล่น
นี่
ครับ
นี่มียืนด้วย
เนี่ยผมชอบมาก เชื่อป่ะว่าผมอ่ะชอบเล่นหลังมากที่สุดเลยนะเพราะว่าหลังมันเป็นอะไรที่แบบว่า เล่นแล้วมันสนุกมากที่สุดนะ สอง สาม สี่ห้าโอเคแล้วเดี๋ยวผม เล่นเสร็จเดี๋ยวผมก็จะ ไปเดินขึ้นเนินต่อ เจ้าตัวดัมเบลเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็เก็บดัมเบลใช่ไหม แล้วเราก็มาเล่นตัวนี้ต่อนะ เจ้าตัวสมิธอันนี้นะ ของมาราธอนนะครับ เอส เค สามห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย คือแบบโคตรดีนะ คือมันเล่นได้ทั้งอก ดึงหลังก็ได้ แล้วก็อีกอย่างคือตรงนี้คือสารพัดประโยชน์มากนะ คือมีเครื่องนี้คือครบเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ เนี่ยลงอย่างนี้นะครับ ได้ทั้งได้ทั้งสองข้างเลยนะ คือเวลาเล่นที่บ้านเนี่ย คือผมแม่งชอบอย่างนึงเว้ยก็คือแบบเวลาเราเล่นอะเราสามารถออกเสียงแบบอื้ออาอื้ออาได้ คือมันใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ที่เขาให้มาหรือว่า หรือว่าจะใช้เจ้าเจ้าเชือกก็ได้ นะครับ เนี่ยเราจะเล่นอย่างนี้ ก็สลับกันไปจะได้ไม่เบื่อนะ วันหนึ่งเล่นอย่างนี้ วันหนึ่งเล่นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ เป็นยังไงบ้างครับพี่เต้ยหลังจากที่ออกกำลังกายมาหนึ่งเดือน
ครับผม ครับผม เอ๊ะผมว่าทุกอย่างมันดูกลับๆนะครับ ขออนุญาตถามเลยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทำอะไรบ้างครับ
กลับมาใช้โปรแกรมฟิตเนสที่ตัวเองเคยเล่น อาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะเล่นประมาณ สี่ถึงห้า วัน วันอก พออกเสร็จก็เปลี่ยนเป็นไหล่
อืม
ไหล่เสร็จก็เปลี่ยนเป็นหลัง แล้วก็วันหนึ่งก็ขา แต่ทุกๆวันก็จะเล่นหน้าแขนกับหลังแขน เพราะว่าผมอยากจะให้หน้าแขนกับหลังแขนเนี่ยตอนที่ใส่เสื้อเนี่ยมันดูดี
อืม อืม อ่า
อ่า ประมาณนั้นทุกๆครั้งที่ที่เล่นเสร็จผมก็จะไปเดินลู่วิ่ง เดินขึ้นเนิน เดินเร็วประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง
เอาว่าท่านผู้ชม
แต่ผมไม่ได้เดินทุกวันนะ บางวันขี้เกียจก็ไม่เดิน
เออ ผมว่าอย่างนี้มาดูดีนะหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ฮะ
สามถึงสี่ วัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังคลิปนี้รู้เลยว่า
อ่ะ
จะเป็นยังไง
รู้เลยวัดครั้งแรกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไขมันผมอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำได้ว่าพอผมเล่นไปสักประมาณอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์เนี่ยลงมา สิบหก ล่าสุดวัดเมื่อวานเหลือ สิบสี่จุดแปด
ไอ้ยา
ก็เลยคิดว่า
ยา
เนี่ยถ้า test เครื่องเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นวะ
อ่าอ่า พร้อมไหมครับพร้อมไหมวันนี้
พร้อมพร้อมพี่เต้ยพร้อม
เดี๋ยววันนี้เรามาดูผลพี่เมาส์กันว่าหลังจากผ่านการออกกำลังกายมาแล้วประมาณหนึ่งเดือน
อืม ครับ ครับ
ผล Nutrition Test วันนี้จะเป็นอย่างไรขอวัดเลยแล้วเดี๋ยวตอนวัดเสร็จแล้วมาอธิบายผลกัน
ได้เลยครับ ลุยเลยพี่มา
ผลของพี่เมาส์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับณวันที่เราไปณวันนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นสักเดือนหนึ่งก่อนเจอผมเมื่อคราวที่แล้วอ่ะพฤติกรรมการออกกำลังกายอะไรเป็นยังไงนะตอนนั้น
จำได้พี่ ณตอนนั้นเนี่ยผมไม่ทำอะไรเลยนั่งหน้าคอมอย่างเดียวตัดวิดีโออย่างเดียวไม่ออกกำลังกายเลยใช้คำว่าเดินยังไม่เดินอะ
ก็คือเดือนที่ผ่านมานะ เอาพูดง่ายๆคืออยู่บ้านไม่ได้ออกกำลังกายแน่นอน
คือคือถ้าเทียบกับคางคกก็คือคางคกที่จำศีลเป็นคางคกที่ไม่ได้กระโดด
เออโอเค
เป็นคางคกที่อยู่ในอยู่ในดินอะ
ครับ อ่าท่านผู้ชมพอนึกพอนึกภาพออกนะครับ
อ่ะประมาณนั้นอะเข้าใจปะ
ซึ่งซึ่งผลณตอนนั้นนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็ไม่ดีอยู่แล้วครับคิดว่าคิดว่า change the mode นะครับก็คือควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและค่าค่าหนึ่งที่เราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการที่ร่างกายไม่ได้เก่งในการใช้ fat มันขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะเมื่อเดือนที่แล้วเราผ่านมาก็เป็นอย่างนี้และตอนนี้ครับเราก็จะพับผลอันนี้เก็บไป
มันตื่นเต้นด้วย
แตน แตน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 
พี่คือมันตื่นเต้นจริงนะ
อันนี้ผลใหม่ เรามาดูหน้าแรกกันครับไอ้หน้าเมื่อกี้ที่เขาบอกว่า change the mode อ่ะแล้วได้หนึ่งดาวอ่ะแตนแตน มันดูดีมีเลสไน ท่านผู้ชมครับเอาว่าเซอร์ไพรส์นะตอนแรกขึ้นหนึ่งดาวครับขึ้นมานี่ขึ้นมาสองดาวก็คุณมีพัฒนาการมีศักยภาพมากขึ้นก็โอเคอะคือพวก
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
พวกมึงปริ้นมาถูกคนไหมครับผลนะครับผมผลมันดูดีนะครับผม
ถูกปะเนี่ย ชื่อถูกนะ
ค่าหนึ่งที่แบบว่าแอบเซอร์ไพรส์มากๆหลายๆคนเห็นไหมครับการดึง fat อะห้าสิบโดยประมาณหรือห้าสิบมากกว่านั้นถือว่าเยี่ยมแต่ครั้งนี้ออกมาสี่สิบเก้า
โหพี่จากศูนย์สี่เก้าผมดีใจมากแล้วเนี่ย
เออ ตบมือเถอะพออะไรครับผม ก็ยินดีด้วยครับกับค่าแรกนะท่านผู้ชมครับ
ดีใจมาก
ว่าหลายคนนะถ้าอยากวัด nutrition ครับสิ่งนี้ถ้าใครมีการดึงไขมันมาใช้ได้เก่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็จะถือว่าได้เปรียบมันเป็นอะไรที่เป็นกระจกสะท้อนว่าตัวเรามีการดูแลเรื่องการกินประมาณนึงกับออกกำลังกายประมาณนึงไหมถ้าทำทั้งสองอย่างดูดีการดึงไขมันมาใช้ก็จะมีแนวโน้มที่จะดีเหมือนพี่เมาส์วันนี้นะครับผมสิ่งที่มันแน่ชัดคือมันโคตรมันดีขึ้นจากวันนั้นอยู่แล้วครับอ่าแน่นอนที่ยังเห็นอยู่ว่ายังไปต่อได้ครับอันนี้เรื่องของการดึง
ครับ
carb มาใช้คนที่ร่างกายเจ๋งๆนะพี่เมาส์เมื่อเราดึงไขมันเยอะเราจะดึงแป้งไม่ต้องเยอะการมาใช้ใช้เป็นพลังงานร่างกายนะ
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าดึง carb เยี่ยมๆอาจจะไม่เกินยี่สิบก็แปลว่าตอนนี้พี่เมาส์สามสิบหกครับเรื่องแรกเลยครับผมเรื่องของการดูแคลอรี่ต่อวันผมว่าข้อนี้ในมุมของผู้ชายนะที่แบบชอบกินนะผมว่ามันแอบจะคุมยากเหมือนกันนะพี่เมาส์ก็ควรจะต้องดูแลเรื่องของการรับประทานคาร์โบไฮเดรตต่อวัน
ควรจะทาน carb ให้น้อยลงอย่างก่อนหน้านี้ข้าวมันไก่สองจานอย่างนี้ก็ไม่โอเค
ประมาณนั้นอ่ะ ก็อาจจะดูแลนิดนึงว่าแบบอย่าเยอะขนาดนั้นตอนนี้เรามีการออกกำลังกายแล้วไงแต่ว่าจากสองจานก็ลองตัดซะหน่อย
อ่า เออ
Calorie requirement ต่อวันเครื่องสูบให้พี่เมาส์ครับอันนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นเป้าหมายนะถ้า
ต่อมื้อ ก็ต้องพันหนึ่งเลย
คือเครื่องนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราคนนี้เราอยากทำให้เขาลีนขึ้นเครื่องก็จะคำนวณแคลอรี่ที่ควรทานต่อวันให้พี่เมาส์
อ๋อถ้างั้นแสดงว่าถ้าผมกินภายในพันหกร้อยเนี่ยผมก็จะลีนขึ้น
หกสัปดาห์มอสใหม่ต้องไปในแนวที่ทางที่ดีแน่นอนผู้ชายนะอยากจะแบบมีมวลกล้ามเนื้อแน่นๆอะไรเงี้ยเผาผลาญดีๆขึ้นเครื่องชั่งที่มันบอกมวลกล้ามเนื้อออกมาให้พี่เมาส์เอาค่าค่านั้นอ่ะหาน้ำหนักตัวคูณร้อยมันจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไงหุ่นที่ถือว่าโอเคค่าเฉลี่ยชายไทย
อ่านั่นนั่น
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้เป็นเครื่องที่ถ้าวัดแล้วจะได้ทั้งเปอร์เซ็นต์
ครับ
fat แล้วก็มวลกล้ามเนื้ออ่ะแปดเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูนะครับว่ามวลกล้ามเนื้อจะเป็นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเครื่องเครื่องนี้ถ้าใครมีที่บ้านชั่งทุกวันมันก็จะเห็นเป็นกราฟแหละนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับยาวๆนะครับน้ำหนักตัวออกมาคือ
เจ็ดแปด
หกสิบ เจ็ดจุดเก้า กิโลกรัม body fat สิบสามจุดหก มวลกล้ามเนื้อ สามสิบสามจุดหนึ่ง กิโลกรัม ทำไมทุกอย่างวันนี้มันออกมาดูดีวะเนี่ย คุณไปทำอะไรมาปะครับผม ผมพูดข้อแรกเลยเปอร์เซ็นต์ fat เมื่อเดือนที่แล้วคุณมาได้ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
วันนี้ สิบสามจุดหก พี่เมาส์มาดีมากๆครับ ส่วนมวลกล้ามเนื้อที่เราคุยกันไว้ มวลกล้ามเนื้อผู้ชายควรได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
perfect ครับ มวลกล้ามเนื้อคุณเมาส์ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์นะครับผม ทุกคนครับทีมงานครับทีมงานพี่เมาส์ครับ
ผลออกมาดีใจมากครับ
ไปชาบูได้นะครับผมหลังจากคลิปนี้
ดีใจครับดีใจครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เต้ยครับ วันนี้นะครับผมเพิ่งกลับมาจากที่ภูเก็ตนะครับหลังจากไปที่ภูเก็ตมาก็ไม่ได้ฟิตเนสเลยนะครับ สี่ห้า วันกล้ามก็หดไปเยอะมากๆเลยวันนี้ก็เลยกลับมาฟิตเนสวันนี้เล่นหลังนะแต่ว่ามีไอ้เจ้าตัวน้อยนี่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไม่ กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย อืม ดูดูดูมันดูมัน อืม อืมมาอีก เอ้ยดูดูเนี่ย มันลงไม่ได้เนี่ยลูก โอ้ยดูดูดู มันลงไม่ได้ เล่นมาเกือบเกือบจะสามเดือนแล้วหลายคนก็ทักว่าหุ่นดีขึ้น firm ขึ้นนะครับพอมีเครื่องเล่นที่บ้านเนี่ยมันสบายกว่ากันเยอะมากๆเลยอะถ้าเรามีเครื่องเล่นที่บ้านเนี่ยเราก็จะไม่ขี้เกียจเนาะแบบพอเรามีเวลาว่างเราก็คิดว่าแทนที่เราจะไปนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็มาออกกำลังกายดีกว่าตอนนี้นะครับก็ใกล้ที่จะถึงสามเดือนที่ผมบอกแล้วว่าผมจะเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองนะตอนนี้น้ำหนักแม่งยังไม่ลงเลยนะน้ำหนักก็ยังเจ็ดสิบอยู่เลยนะแต่ว่ารู้สึกว่าร่างกายเนี่ยฟิตขึ้นเยอะมากก่อนที่ผมจะได้ดัมเบลแล้วก็เครื่องออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านเนี่ยตอนนั้นน้ำหนักแค่หกสิบหก หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบกิโลตอนนี้เนี่ยร่างกายฟิตกว่าแข็งแรงกว่านะครับวันนี้เนี่ยผมมานอนที่คอนโดนะผมก็เอาดัมเบลตัวนี้มาด้วยเราสามารถเลือกน้ำหนักได้ด้วยไงถ้าแบบเราอยากเล่นแขนที่มันไม่หนักมากเงี้ยเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นสิบแปดปอนด์ยี่สิบเอ็ดปอนด์ถ้าเราไม่ได้มีตัวเนี้ยเราก็ยกมาได้แค่ดัมเบลตัวสองตัวเจ็ดกิโลข้างหนึ่งสิบกิโลอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันสามารถยกมาทีเดียวแล้วก็เปลี่ยนน้ำหนักได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้นะผมเอ่อเล่นอกนะครับซึ่งสองวันที่แล้วผมก็เล่นแขนซึ่งแขนมันก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าน้ำหนักมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่าอกเนี่ยมันเอ่อค่อนข้างเบาไปนิดนึงแต่ก็โอเคยกให้จำนวนครั้งมันมากขึ้นเนาะนี่ยกอกบนนะเมื่อกี้วิดพื้นอกกลางไปแล้ว องศาก็ได้อยู่นะตรงนี้นะ ก็ได้อยู่นะสิบห้านาทีนะครับก็โอเคอยู่ ซึ่งเดี๋ยวก็เปลี่ยนน้ำหนักแล้วก็เล่นท่าท่าไฟได้ท่าไฟก็อาจจะแบบเล่นบนเตียงได้อะไรอย่างนี้ดัมเบลเนี้ยดีมากๆนะครับ Power block นะครับมันสามารถเอาไปเล่นนอกสถานที่ได้มันใช้การได้ค่อนข้างหลากหลายใช้งานสะดวกหยิบมาแค่สองอันเนี่ยเราสามารถมีน้ำหนักได้ตั้งแปดน้ำหนักอะสำหรับใครที่กำลังหาดัมเบลที่ไม่อยากที่จะเปลืองที่ซึ่งมันเป็นอันเดียวเลยแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกน้ำหนักเลยดีมากๆครับวันนี้นะครับก็ถึงสามเดือนที่ผมบอกแล้วมาเดี๋ยวดูกันว่ารูปร่างร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดไหนคือจริงๆแล้วอ่ะน้ำหนักผมอ่ะมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยคือผมน้ำหนักตอนนั้นเนี่ยหกสิบเจ็ดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ด
ดินน้ำมันปั้นแปดเทสดินน้ำมันปั้นแปด
น้องมายืน น้องคิดว่าก่อนที่พี่จะได้เครื่องนี้มาเนี่ยตอนนั้นพี่เป็นยังไงบ้าง
พี่มาหุ่นเหมือนดินน้ำมันปั้นแปะทุกคนตอนเด็กอนุบาลทุกคนเคยปั้นดินน้ำมันไหมที่มันจะมีสี่เหลี่ยมแล้วก็มีก้อนแบบก้อนยาวๆแบบอ้วนๆแปะอยู่ข้างๆก้อนสี่เหลี่ยมแล้วก็มีหัวกลมๆอยู่ข้างบน
และตอนนี้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างฟิตขึ้นไหม
ตอนนี้เหมือนเดิมฮะ
เหรอฟิตขึ้นแล้วเหรอ
ใช่
หนึ่งสองสาม
เออกินเตาอ่ะ
เป็นไง เนี่ยมีเปลี่ยนไปบ้างไหม
หันข้างหน่อยหันข้างหน่อยหันช้าๆยกมือขึ้นด้วย
เฮ้ย ห้องน้ำไปทางไหน
เออยกมือขึ้นก่อน
ห้องน้ำไปทางนู้นครับ
ห้องน้ำไปทางไหน
ส่วนห้องนอนไปทางนี้ครับ
คนละคนเลยเพราะว่าแขนมันคนละสี
เออช่วงนี้ตีกอล์ฟบ่อย
หันหลังโชว์ด้วย
อุ้ย อุ้ย
ข้างนู้นด้วย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยจริงๆแล้วอะถ้าจะให้กล้ามเนื้อมันชัดมากกว่านี้ผมคิดว่ามันควรจะน้ำหนักเหลือสักประมาณหกเจ็ด หกแปดเพราะว่าตอนนี้ผมน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดไขมันใน ร่างกายเนี่ยมันลดลงนะก่อนที่ผมจะเล่นตอนนั้นผมน้ำหนักหกสิบเจ็ดเออระดับไขมันในร่างกายมันอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มันลงเหลือสิบสี่นะแต่ยังมีพุงอยู่ไหมลูก
ไม่แต่ว่าถ้าเมาส์ผอมเกินเพราะเมาส์เป็นผู้ชายที่ตัวเล็กไงโครงเล็กอ่ะเหมือนมันเล็กเกินไปอ่ะ
บ่อยมันมาโครงเล็กได้ไงมาโครงใหญ่ลูก
เล็กหมดทุกส่วนกระดูกส่วนไหนก็เล็กจะกระดูกอ่อนกระดูกไม่อ่อนกระดูกแข็งกระดูกหดก็เล็ก
แต่ว่าคือผมมาดู YouTube บ่อยดูพวกออกกำลังกายบ่อยนะครับแล้วก็มีหลายคนเขาบอกว่าคือตื่นเช้ามาเนี่ยต้องกินน้ำมันมะพร้าวก่อนนอนเขากินไอ้นี่ละ apple cider vinegar
เหม็นมากปากเหม็นมาก
เห็นเขาบอกว่ามันช่วยในการสร้างระบบเผาผลาญในร่างกายนะพอมี home gym ก็เราก็ได้ออกกำลังกายมากขึ้นนะครับก็สามเดือนมันก็ได้ประมาณนี้คือสำหรับผมว่ามันก็โอเคแล้วนะเพราะว่าผมไม่ได้คุมการกินว่าจะต้องกินข้าวกล้องจะต้องกินอกไก่โปรตีนเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยผมกินค่อนข้างตามใจปากถ้าเรามี home gym ที่บ้านเนี่ยจริงๆนะมันสามารถทำให้เราเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายกิจวัตรประจำวันได้เยอะมากๆเพราะว่าเราขี้เกียจออกไปข้างนอกถูกไหมพอมันมี home gym ที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นตอนไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตื่นเช้าหรือว่าก่อนนอนบางทีตีหนึ่งผมก็ยังเล่นอยู่เลยนะก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปที่ยาวนานมากทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ